บทที่สิบสอง อทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายังวิหรติ คยาสีเสสัทธิง ภิกขุสหัสเสนะตัตระโค ภควา ภิกขุอามันเตสิสัพพัง ภิกขเวอทิตตังกินจะภิกขเวสัพพัง อทิตตังจักขุงภิกขเวอทิตตังรูปาทิตา จักขุวิญญาณังอทิตตัง จักขุสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตังราคัคคินาโทสัคคินา โมหัคคินาอทิตตัง ชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาทิตา โสตวิญญาณังอทิตัง โสตสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตัง เกนะอทิตัง อทิตังราคัคคินาโทสัคคินา โมหัคคินา อทิตังชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ ฆานังอทิตังคันธาทิตา ฆานวิญญาณังอทิตัง ฆานะสัมผัสโสทิโต ยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตัง เกนาทิตัง อทิตัง ราคัคคินาโทสัคคินาโมหัคคินา อทิตัง ชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตตา รสาอทิตตา ชิวหาวิญญาณังอทิตัง ชิวหาสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินาโทสัคคินา โมหัคคินา อทิตัง ชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตันติวทามิ กายโยทิโต โพธัพพาทิตา กายวิญญาณังอทิตัง กายสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินาโทสัคคินาโมหัคคินา อทิตังชาติยา ชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ มโนอทิตโตธัมมาอทิตตา มโนวิญญาณังอทิตัง มโนสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินาโทสัคคินา โมหัคคินาทิตังชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โลตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานาวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายาปินิพพินทติ รเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ โพธัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพิน ทังวิรัชชติวิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรัง อิฏฐัตตายาติปชานาตีติ อิทัมโวจะ ภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามัน มาเตสิรูปังภิกขเว อนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเว อัตตาอภวิสะนยิทังรูปัง อภาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทัจจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจาลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาณตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทัจจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโคภิกขเว สัญญาณตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตา อะภะวิสสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาทายะ สังวัตเตยุง ลัพเพธัจจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขารา โหนตุ เอวังเมสังขารามา อเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขารานัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะลัพภติสังขาเรสุ เอวังเม สังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภาวิสสะ นะยิทังวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังเม วิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมา อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะ สังวัตตินะจะลัพภติวิญญาเน เอวังเม วิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวา ตังทุสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหามัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสมิ เอโสเม อัตตาติโน เหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเว สังขารา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติ นิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเว ยังกินจิรูปังอตีตานาคตะ ปัจจุปันนังอชตังวา พหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนา อตีตานาคตะปัจจุปันนา อชตาวาพหิทธาวาโอราริกาวา สุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตะ ปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอราริกาวา สุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะ ทัตถพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปันนาอชตาวา พหิทธาวา โอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตะปัจจุปันนังอชตังวา พหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เอวัง ปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติ เวทนายาปินิพินทติ สัญญายปินิพินทติ สังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทติ นิพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุจติ วิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติขีณาชาติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปะรัง อิฏฐัตตายาติ ชนะปชานาตีติ อิธัมมโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยยากะระณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานังภิกขูนัง อนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสุติ